อืม
อย่างไรเห็นจ้ะ
นี่ครับผม
หลายคักอีหลีหมวย
อืม นี่ครับ
โอ้
โอ้
เต็มเลย
ย้ายไปเลยครับผมโอ
แต่ว่าก็สามารถ้เปิดได้เนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ พี่น้องแน่นเบิ่ง มีติดไปตองแน่ครับผม โอ้ย้ายไปครับ โอ้ย
คอยเก็บไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้ยยาวไปไต่เหอะใหม่พุ่นครับ
กามันขาวๆอยู่
แม่นครับ อู้ คักแฮงเห็ดหมูนี่ เอาเก็บเก็บเก็บซะเนาะเก็บ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้าวันนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องพี่เก้าครับ
นี่ก็มาพอกันอยู่ภูพระลานสูงคือเก่าเด้อจ้ะ
แมนครับ
ของจังหวัดอุบลราชธานีเฮาเนาะ
แมนครับ
เฮายังเฮาก็ยังคงมาตามหาเห็ดปวกเห็ดโคนคือเก่าเนาะบ่าเนาะ
แมน
ก็มาลุ้นมาตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะบ่าเนาะเฮาสิได้กิมได้งัดหน่อยหลายปานใดนะจ้ะ
ครับ แมนครับ
ไปเลยจ้า
ไปกันเลยครับ เนี่ยหันหลังมาอีกก็ยัง เป็นหมูไปอีกครับ
กักสากอยู่เนาะ
อืม ครับนี่
เพราะว่า ทุกปีเพิ่นบ่เคยออกได้นี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ช่วงแรกๆตั้งแต่สมัยแต่มาลานสนองเฮ็ดคลิปใหม่ๆนี่เพิ่นว่าออกคักอยู่เนาะ
โอ้ยออก
ก็บ่ได้เก็บเด้เฮาบ่ได้เก็บแต่ว่าได้ยินแต่พี่น้องเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ
บ่ได้เก็บครับ แม่นครับ
บ้านหลังจากนั้นมาก็บ่ทันได้ว่าเก็บเห็ดจักเทื่อเนาะแถวภูน่าจะรวมมีปีนี้แหละจ้ะ
แม่นครับ เห็ดปวก
ออกคักเห็ดปวกเนาะ
ปีที่ผ่านมาก็ออกปลายเนาะ
นี่แต่ว่าเห็ดแนวอื่นออกหลายอยู่นะจ๊ะแต่ว่าเป็นเห็ดปวกนี่มีปีนี้นะถ้าน้องคิดว่าสิเริ่มมาหลายอีกเนาะ
แม่นครับ แม่น
เพราะเพิ่นห่างไปประมาณปีสองปีแล้วจ้ะบ่เกิด
มันเป็นเป็นบาปีเนาะ
นี่ ก็จะเกิดบ่หลายเนาะปีนี้อลังการแฮงเด้อจ้ะ
สุดยอดแล้วนี่
อืม
โอ้เบิดเด้อครับ พี่
โอ้ย
อ้อมต้นไม้มากพี่ครับ
หลายคัก
ผมยังยาวไปพุ่นครับผม ยาวไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเด้อ
เอาได้ก่อน
ดังมันเลย
มันก็เฮ็ดจังได๋ได้ ของยาก
สถานที่เป็นแคบเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ตั้งแต่น้ำเขียงครับ
หมื่นบาทก็ละซะเนาะ
เป็นฝันอยู่น้ำเขียง โอ้วันเบิดเด้อครับ
ยังหลายแฮง
ย้ายไปเรื่อยๆครับนี่ น้องแน่เบิ่งนี่
เดี๋ยวจุ่มไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าดูทีอยากบ่แม่นดอก
กินยากแค่ครับ ยังไงบ่ตึงโอ้แตกอืม
เราก็ต้องวางออกซะก่อนเนาะ ก็มาดึงของข่อยเลย เทขึ้นเลย
แตก เอายากเนาะ มาเด้อไอ้ปิ๊กไอ้โด่งเก็บเห็ดปวกน้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวติดธุระครับช่วงนี้เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดกล้วยเนาะ
โอ้แตกเลยบ่าวเอ้ย
ถ้าถึงมันเบิดครับ มา <coughs> มาโมนี่มีหลายใสเนาะมัน เทิงจูมเทิงบานเทิงงะ
โอ้จ้ะไม่ได้สิครับ โอ้แตกครับ
โอ้ยขึ้นบ่ได้ มันติงไว้นี่
จะได้จ้ะเนาะ
เนาะบ่ได้เนาะ เอามากินไม่ได้ที่
น่ะแน่นแท้ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อนปัญหา
ไก่โพดเอากินไก่ดอกเพิ่นเลยเนาะ
หาปัญหาดูดิ หาใหม่นะ
ไก่ดอกเพิ่นงัด
หาเสียมกันยาวแห้งโพด
หักไปทบเข่าอันนี้
นักคนนี้บอก
อืม โอ้ยกดต้องหา
เฮ้ยถ้าปีก็มี
ใส่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ยังไง
มันเสียงหนองเอิด น้องอันก็ดึงง่ายง่ายก็ดึงง่ายง่าย นี่นะ
เอาเก็บเสื้อใหม่ รัดขาหน่อยดิ
นี่เอา กอไปเลยนี่ เอาเอา เฮ็ดยากนี่
แสงแดดซองพอแสงแดด จุ่มหน่อยนึง
ได้ละ
นี่อยู่ข้างอันนะ ข้างยังล่ะ เห็ดตาโลนะนี่หัวเห็ดตาโลนเออ
นี่
นี่ดอก
โอ้แล้วลงในจอยวัดละจ้ะ
แล้วน้องก็เบิ่งที่สิคือไปเลย
อ๋อเบิ่งแต่ตามให้เขาเนี่ยมันหลายเนาะ น้ำ
เขี่ยน้ำเขียง
หลายแห้งเพื่อนี่
เขี่ยเขียง
รักเก็บแห้ง กินหลายแห้งตัวนี้
ขอเห็ดเอา
เขาได้แต่เสียมกับมือจ้ะ เด็กๆที่ไปอยู่ไกล
จ้ะ
เสียงอยู่บักไก่หนึ่งผลวันๆเลย
เกมนำเห็ดปวกลงไปเรื่อยนำไปเรื่อยดิ
เลาะไปเรื่อย
พอเพิ่นออกเป็นสายเป็นยายลงไปเลยดิเห็ดปวก
เป็นหูเนาะ
เห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้ำแกงเนาะปวกกระดอ
กระดอกโอ้ย หมูใหญ่คักเด้อจ้ะ เก็บมาตั้งแต่ โดนแล้วนะบ้านเนาะ
นี่
ยาวมาเลย
ยายมาเลย บ้านเบิดเด้อครับ
อุ้ยตั้งหลังใส่น้องเนี่ยไปนี่
ยายไปเลยครับ
จูมยังไง
นำไปเรื่อยยังพอไปเรื่อยเป็นทางเลยครับ
เฮ็ดปวกคอดอนี่เพิ่นออกเป็นหมู่ยายไปเลยเนาะ
ผมว่า เห็ด แมนเห็ดปวกกระดอเห็ดปวกสายน้ำเนาะ
แต่น้อยเห็นแล้วตกเปล่า เลาะให้ทั่วโอ้บ่ดอกบ่ พิการแฮง
นำไปเรื่อยๆครับมองว่าสิหาได้แต่จุดเดียวเด้อครับเพราะว่ามันสิออกยาวไปเลยเนาะ เป็นเวิ้งใหญ่ไปเลยครับ คือแตกสะเลย
ว่าแต่จะได้ไม่เนี่ยกัดหัวเขาเลย
ครับจุ่ม
โอ้โหนะดึงยากนี่ นี่ลงนะ สองแต่นี่
โถ่กำลังขึ้นตรงนี้เนาะ
นี่เรื่องนี้เราไม่โผล่เลยก็
มาหนูแล้วบาน เรื่องของเรื่อง จ้องดอกเนี้ย
ว้ายโอ้เอาไปเรื่อยๆผม
จ้องดอกก็ว่าพี่
โอ้มือขาด
แดดส่องเลยเด้อครับ
สุดยอดเนี่ย โอ้ยคักแน่นี่ อลังการเหลือเกินละ
ออกมานี่นำลงมานี่มันสิหลายร้อยเมตรแล้วบ่ ต่อลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เด้อมืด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  ของว่าร้านโฟกัสเลย
ไหนอ่ะ
มันค่าขอนเลยเด้อครับ ก่อนจะลงไปนำมาได้
นี่จะเป็นสนุกอยาก เปิดเป็นแป้นนะพี่น้องเมืองน้ำมัน
แม่นไทยพี่น้องยางไรเบิ่งแต่ว่า
โอ้ยหลายค่ะอีหลีจ้ะ
น้องมองกับขอนไม้ล้มทับ
หลายแห้ง
ลัดทางเด้อครับ
หลายแห้งแห้งแซวเลย
ย้ายลงไปลมไปอีกครับ ต่อไปอีกครับ ย้ายไปคนนี้ครับ เบิด
เดี๋ยวเด้อให้ผู้กินไปก่อน ผู้กินข้าเครือ
ย้ายไปยังครับ ยาวไปเลยโอ้ยใส่เหอะใหม่ไปคนนี้
ได้เลยต้องเลี้ยงเลยเลย
มาหากล่องเลย
หาตัวไหนเนี่ย
นี่กองเพิ่น
อ้าว โอ้
หอย หอยเดือ
เอาออมสินกับไอ้ม่อนมาคือจะมวนไปบ้าง ก็ยังเก็บเห็ดปวกเลย
อะไรครับ
อุ้ยถ้าข้าไปเอาเห็ดของหลวงยังยากตัว มองไปได้อยู่
นี่จุ่มนั่นเปิดเปิดเปิดใช่ไหม
บ้านนั้นเมืองกล่องเลยนะกล่องจะไปโฟกัส
โอ้ขา แต่ยังสั่นเปิดเบิ่งเนี่ยเนาะ
ขัดเอาบ่วะ
โอ้ทั้งคนไต่ขึ้น เปิดไปยังไง
คนที่สิไปบ่ได้
เดี๋ยว นะนี่ ไปบ่
แล้วหนุ่มไปจังไดอ่ะ
นั่นละ จิ้มลองมาเลยเดี๋ยวบาลานดึงนี่ก็ได้ จิ้มงัดไปเลย ตาเลย
บ่หรอ
มาแล้ว จุ่มครับจุ่ม
โอ้หาจูแม่นสิคันบ่เปลี่ยนอีหลีบ่เห็นได้แต่อยู่ทางผู้นี่หกแน่เนาะ
อืมเอาจุ่มนี้กัน
เดี๋ยวให้พักถ้าลองสิย่างไปเหยียบเพิ่น เหลือเยอะเหลือเยอะ
ไม่หรอ
มาแล้วเอาพี่มา
คุณคุณคุณ เหมือนแต่
มันสะท้อนเสียง เดียดซ่อง
เกี่ยมไก่เลย
จังหวะมันบ่ได้ที่หลังขวางกัน
โอ้เป็นเหมือดฮะ ไปเลย
มาละ
หืม
ทำมือเปิดไฟที่หลัง นี่แนวใด น่ะลงมาขึ้นเลย
อืม
อย่างไรเห็นจ้ะ
นี่ครับผม
หลายเขาอีมวย
อืม นี่ครับ
โอ้
โอ้
เต็มเลย
ย้ายไปเลยครับผมโอ
แต่ว่าก็สามารถ้เปิดได้เนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ พี่น้องแน่นเบิ่ง มีติดไปตองแน่ครับผม โอ้ย้ายพุ่นครับ โอ้ย
คอยเก็บไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้ยยาวไปไต่เหอะใหม่พุ่นครับ
ขามันขาวๆอยู่
แม่นครับ อู้ คักแห้งเห็ดหมูนี่ เอาเก็บเก็บเก็บซะเนาะเก็บ อืม คักแห้งแม่บาน
เด้อสาวจื้อเอ้ยกันแนวแล้วท่านคุณ มาซอยนี่ มาโผล่ที่ยังเด้
ฝากขี่รถมาเด้อ
พูดโผล่เพราะมันอายเฮาก็มาอยู่
ยังมาบัด
อายใหญ่เฮาไอ้เฉิด
มาอยู่ประจักเด้อเจิดก็ไปจิ้มเนาะ
มาเด้ออายเอื้อยเอ้ย โอ้เตะเตะเตะ มาข้างไว้
มามา
เก็บเห็ดน้ำหนอง
เก็บเห็ดซอยอายแน่ซอยน้องแน่
เป็นอายเดี๋ยววัน
โตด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  เอาผิดนั่นนั่นนั่นจุ้มจุ้ม
นะกินอีกป่ะ เดี๋ยวเป็นอายแห้งมาเถอะ
อืม เด้อผิดกระโดงเอ้ย ตะเพ่งเอ้ยมาเด้อ มาเก็บเห็ดซอยน้องในบ้านนี่
เมื่อกี้เห็ดน้ำกัน มันซอยไม่เก็บกันเลย มันหลายแห้ง
เก็บมาเก็บกันแต่ว่า เดี๋ยวมาเล่งเล่งกับกิ่งกลาง
ฉะนั้น
นั้น
โทรหากันเป็น เที่ยวบาทนี่เลย
นี่
แต่ว่า
แต่ว่าขัดแค่จิตพ่อได้เก็บอยู่เนาะ แต่ว่า
แต่ว่าคือถ้าเจอเดินจะสิมามาดอกเพราะว่าเป็นคนบ่มักเดินทางไกลนะ
นี่ครับ
แต่ว่าเฮ็ดหลายอยู่เด้อคนสวยเด้อ หมู่เดียวเด้อหนึ่งเก็บมานี่นี่
อืมเป็นยังไง น้องน้องไปจองปิดหัวยังน่ะ
เท่าไหร่
โอ้ย
โอ้ย
จะเห็ดได้พุ่น
โหอยู่
พุ่นน่ะ
แต่ว่าหลงสูงอ่ะ
อืม
โอ้ยตาบาลานมาหมานแหงแท้ ภาษานขายอยู่ตัวนี่พี่น้องซื้อไปมันก็สิมานแบบเฮานี่ดีเนาะบ่าเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยมาเปิดงานมือแรกได้ครับ
งานมาเรียก
สุดยอดเลยครับ
เนี่ยสุดยอดเลย หมูใหญ่แห้งจ้ะ เดี๋ยวขยับทั้งคนจีนทั้งคนไทยบ้าน
อืมมึงมัน ต่อย
โอ้ยมันดินสายเนาะ
นี่
มันจะกินมวนแห้งจ้ะ
หมดของเลยเด้อ
โอ้ย
อ๋อเห็ดเด่นให้หน่อยไปยัน
หาหมอเที่ยงมาได้ ให้มันเป็นอยู่ดินทรายขามันก็สิยาวเตยไปได้นี่เนาะเพราะว่าดอกเพิ่นสมบูรณ์แห่งจ้ะ
อืม ดอกมุกดอกหนาดีเนาะ
งามแห่ง จับในแข็งตึ๊ดเลย
ความชุ่มชื้นของเพิ่นเด้
ดินซุ่มดีเนาะ
อืม
ไม่เนี่ยว่าปะ
ก็ลงยับกันนะ เอานี่ก่อนยังยับไหมเอาเอาแขนนี่ก่อนยังยับ โอ้ยเห็ดนี่หาบ่เบิดดอก
มื้ออื่นนี่ย่านบ้านหลายอยู่เลย
บ่เอิ้นนี่บานครับเนี่ย
เพราะว่ามันหกเนาะ
นี่ครับ
เป็นน้องชีวิตเฮ็ดก็กินเพิ่นเด้อกันสร้างกง
ต่างคนต่างกีมครับผม
หลายกันเพิ่นก็พอหมู่ใหญ่คักคือกัน
มันเพิ่นรักเมื่อหรอ เสียงรถ
หัวเสียงดังบ่ ละเอ้ยนี่ได้ละ
บ่ถือบ่ถือบ่ถือ
เอาถือสนุกกันได้
โอ้ย
เอามันบ่ถนัดบ่บ่าว
เสียดาย
ขวางกันนะจ๊ะ
เอา สามดอกก่อนได้ยับไหม
แล้วเราก็เห็นแต่ซ่านุ่งยื้อยื้อมันก็ยากตัว โอ้ยบ่ออกหรอกมัน ค่ะหนีบกันกับเครือตัวนี้เนาะ
อืม
หากมันก็แห้งหลาย
เอาขยับใหม่ผมครับยังอยู่
อืม เดี๋ยวราคาหนึ่งเสียจะเอาได้
มาได้ ได้ซ้ำมาได้นะ ไหนนี่ครับ ใส่ขอนเลยครับบันเขาได้เป็นแขน
ก็สิเฮ็ดอย่างอย่างนี้จักน้อย
นี่ครับ
แต่ว่าบ่เป็นหยังท่านสู้ตาย นี่ก็ตัวตา
หมดทั้งหมด กินกินก้อนยังดีแขนไม่จบ เขาได้ซ้ำนี่แหละ โอ้ ตีมือกันยังไงบ้าง
มันมันขับเนาะมันจะบ่อยมันถือมันนั่งถือโอ้โหตายตายตายกลม พุ่งแตกนะ
งัดบันพออีกแล้วครับ
ยังดอกยังพอเนาะ
นี่
หมานหมาน วันหมานวันหมาน อู้กระตาที่มันขึ้นไก่เลยว่ะ
เดี๋ยวเอา เอานี่ก่อน เป็นย้ายลงไปที่เก่าได้
ต้องเลาะน้ำไปที่เก่านะ เพ่งเดี๋ยว
เออใส่กระตาแทงกระตากันก็ได้
เดี๋ยวเอาตัวมือออก
กินเลย เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวบ่
อืมเด้อ
มันงามครับ
จุ่มนะ
โอ้ยจูมา
จุ่มจุ่มจุ่มค่อยค่อย
อืมอันนี้หมดแล้วนี่นี่ อันนี้ก่อนเนาะ
มาทางไหนก่อน
แล้วก็จูมไปแล้วก็ โอ้ มันจะไม่หลุมอีกอยู่นี่อื่นมาเนาะ
นี่ครับ
หมุนเอาจังซี่
โอ้ยเดี๋ยวไปฉันกล่องถือแสงแดดบูบาบาบ ไปเร็วบ่ได้เนาะ มาดอกขึ้นดำ มาจุ่มจุ่มแง่มหาเนี่ย จุ่มครับ
อืม
นี่ครับ ออกให้หลายจุ่มแบบเนาะ
เนาะ
มีพืชอยู่เด้อ
อยู่ใส่บุ้งหมู
นี่นะไปน้ำมือนะ
พุ่นน่ะ น่ะ โอ้ย ปวดหัว
จุ่ม ได้บ่น้ำเมาพอโอ้ถูกใจบ่ล่ะ
ผู้ใบที่น้ำไว้กอหัวไปเลย ตั้งกอหลังกอหัวเห็นบ่มา
เห็นอยู่
ว่าจะลงไปบ่ได้เด้อจ้ะ ตายตายไม่กอหัวแล้วเอาน้ำกอ
กำลังที่ออกไปจากดอก ยิ้มยิ้ม ยังแต่สองสามคนนี่
โอ้ยจะได้ระบาดหัวขาดหัวคิดบ่ได้บาดเลย
มันไต่เครื่อง
หาเบิ่งหมูมันหำ
จุ่มจุ่มไหม มันนี้จะกำลังจุ่มเลยครับ แดดกับซ่องเลย
มาหาเบิ่งมาหาเบิ่ง กำลังจูมเลยหมดน่ะ
แมน หางเครื่องมีบ่ หางเครื่องน่ะ
ไม่เห็นเลย
วางเห็นบ่ บ่แม่นบ่
นี่
แม่นบ่มองมาพี่พี่ โอ้แดดเนี่ยเด้อครับ อุ้ยขา
บ่ได้เลยว่าเพราะว่ามัน งัดเด็กพอถึงจังหวะมันมีขอนกลางทาง
เปิดเข้ามา
นี่นี่จุ่มนี่จุ่มนึง
เปิด เมียนเบิดคุณทั้งคนนี้ ขามือขาหน่อย พอมูนี่มูจุ่ม
นี่ โอ้หักสั
อืมหัก
ไปก่อน โอ้
หักเสียบเข้าไปอย่างเงี้ย
โอ้ ลำบากแฮง
เชื่อแต่เป็นส่วนอยู่ครับ
พื้นที่เอายากแฮง
อืมจุ่ม
ไหน
เห็นอยู่
นี่ตัวนี้ตัว ท้องจุ่ม อ๋อ ก็จะเห็นว่า
ตรงนี้คุณทักคน เอาลงลูกไปไหม
โอ้ ที่จุ่มน้ำโศกด้วยนะ นี่เลย
พี่ ข้างในผืนแปลนอยู่พี่
ได้เสียมสันดิ
โอ้ ก็เห็นนะครับกันเนี่ย
นะแต่บุมองเสียบะ
หากใหม่เครือใหม่กับเครือใหม่
ตัดอะไรเลยนี่
นี่เห็ดป่านี่มันดอกดำมันเลย
เนียน
เก็บยาก
เลาะเบิ้งหาเบิ้ง
นั่งแนมใส่ <laughs> สายตาเนี่ยจังน้อย
หาเบิ้ง
เห็นปะ เครือใหม่เครือใหม่ทับเพิ่น
กำลังออกบ่หอม
ออกมันเบิดดอกนี่ ว่ากำลังเที่ยงน้ำไว้กันนี่ ผ่านไปครึ่ง
บานหน่อยเลยจ้ะ
นี่ครับดอกใหญ่ๆเนาะ
นี่ กำลังจะตัดเอาเลยเด้อจ้ะ ว่าขาเพิ่น ขันบานแล้วเพิ่นก็สิบ่ใครอันนี้ละมาเนาะ
แม่นเป็นอ่อนครับข้างล่างเพิ่น
อ่าดอกนี่แข็งงามแฮงจ้ะ
กำลังบานเสาเนี่ย
เกียงได้อยู่เนาะ
แม่ครับ
มันแข็งๆเลยจ้ะ
ดอกงามเอาไปลวกหอน
ดอกหอนนี้
ด่างได้เบิดครับ
มาคือเก่า
บ่มีแตกครับดอกเพิ่น
มันเบิดได้บ่
พุ่น ทั้งเพอีก นะย้ายไปครับ โอ้มาครับครับพี่ พี่ครับพี่ มันนี่เฮาสิได้ดึงเอาเลยได้อครับ
มันน่าจะไปเกียงเนาะ
แม่นครับโอ้มันเฒ่ากินก็หลาย
โอ้
เห็ดในภูเนาะ ว่า หาปลาทั่วครับจุ่มนี่ซะหน่อย อีกจุ่มหนึ่ง
เอาบานก่อน
ไปลวกน้ำร้อนแกง
หอม
ต่างบ่มีแตกครับ
หอมหวานให้ห้วยให้เขาหน่อยบานเนาะ
แม่น ดึงเอาม้วนก่อน
มันแข็งดีได้
แข็งดู แล้วขาเป็นปวกจอสิ
อุ้ย
อ๋อ
นี่ล่ะ
อย่างนี้
ตื่น
ดอกง่ายเลย
ยังไหลเด้
นั่นนั่นไม่ไต่นี่พี่ นี่เอาเอาที่ไต่ก่อนเอาจีมาจุ่มก่อน นี่เหยียบ
อุ้ย
มันสองจูมบ่
สามพุติอุ้ยไม่เห็นแต่จุ่มไงเล็งลงเลยจิ ว่าอื่นนี่จอบได้อยู่ได้นี่
จำได้
กันจำได้ นี่ละเป็นสำคัญ เป็นมันสำคัญนี่แหละ
อืม
แต่ครับ อันนี้เห็ดอุ้ย
อืม
เห็ดแกงเฮาเนาะ
พี่ โอ้ยเห็นถึง ย่างอีก
นี่สบายเลย
หายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองก็ได้ เอาซะหน่อยเอาดอกนึง
น้องเลย
ย่างเลย ไม่ต้องของที่พอเห็นเลย
เราดึงอย่างไปได้เปล่า
ขาเป็นแหน่นอยู่มันดอกอะไร สองดอก
น้องเอิญอยู่พุ่น ถูกหน้าด้วยพุ่น
เออนี่บ้านเป็นเครื่องเครื่องไว้ก่อนนะ
จ้ะ เพราะเขาบ่สามารถที่จะเห็นเบิดดอกนะ
แม่นะ
อุ้ย
เอา
ลุยแทงลุยแทงลุย
พี่พี่พี่ นี่ครับผลงานของเราครับ
โอ้ยมื้อนี้ได้เกือบสามตาเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับ
ตาน้อยเฮานี่ก็สิเป็นเห็ด
เป็ด
หน่อคลิปเนาะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เป็นดอกบานๆเฮาสิเอาไปแกงกินเองเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับ แมน
โอ้ของก็บ่เที่ยงแต่ มื้อนี้หมานสุดยอดที่เก่าเด้อจ้ะ
คลิปที่สองแล้วครับ
คลิปที่สองเฮาตาสามเฮาเกือบเต็มเด้อจ้ะ
แมนครับ
เห็ดปวกเฮามื้อนี้อุ้ยออกเป็นหมู่คักแห้งจ้ะ
โอ้ยสุดยอดแฮงครับ
สุดยอดอีหลีแต่มื้อนี้หมานโพดโพเนาะ
ครับกระตาโบราณมานแหงเด้อครับ
หมานโพดโพหมานบักม่วบักแตงจ้ะ
ครับสนชอบคลิปนี้อย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเสียรับคลิปใหม่จากวาล้านครับ
จ้าบ้านสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามเราชมจ้าขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีไม่แห้งลำรวยลำรวยเด้อจ้ะ